ภาษาภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก Weather vocabulary
คำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศ
Spring ฤดูใบไม้ผลิ Summer ฤดูร้อน Autumn ฤดูใบไม้ร่วง Winter ฤดูหนาว Rainy season ฤดูฝน Cloud เมฆ Cloudy มีเมฆมาก Rainy ฝนตก Tornado พายุทอร์นาโด Rain เม็ดฝน Lightning ไฟแลบสายฟ้า Thunder ฟ้าผ่าฟ้าร้อง Rainbow สายรุ้ง Sunny มีแดดมาก Hot ร้อน Snowy ปกคลุมไปด้วยหิมะ Cold หนาว Windy มีลมแรง Foggy หมอกปกคลุมไปด้วยหมอก Moon พระจันทร์ดวงจันทร์ Full moon พระจันทร์เต็มดวง ตาดาว Hail ลูกเห็บ Flood น้ำท่วม ฝากกดติดตามน้องช่วยด้วยครับ และสาธุภาพด้วยนะ บายแล้วพบกันใหม่นะ